เฮ้ยดอมมึงนั่งทำไมตรงนี้วะเนี่ย
รอเงินประกันนะพี่ว่างงานมาสองเดือนละยังไม่มาเลย
ประกันสังคมมาเหรอ
โอ้
ช้าไอ้พวกเนี้ยตั้งสองเดือนจริงๆเดือนเดียวมันต้องได้แล้วเนี่ย
ใช่มันควรได้ตั้งแต่เดือนแรกละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงพี่มาแล้วมาแล้วอะ
อะไรอะไรเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้โหยมารูปหล่อเสยผมซะด้วย ไอ้สัตว์
โอ้โห สโลเชียล
เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 ดิ
ไม่งเอ้ย
อืมอืมอืมเฮ้ยกูรู้แล้วทำไมมันช้าขนาดเนี้ย ดูแม่งทำงาน
เอ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้น้อง เมื่อไหร่จะจ่ายประกันสังคมเนี่ยมันเลยมาห้าวิแล้วเนี่ยเร็วๆเงินเนี่ยต้องการด่วนๆเร็วๆจ่ายสักทีเร็ว